ครับเนี่ย
ก็ซื้อเข้ามา
อืม นานยังครับนะ
มันก็10 กว่าปีแล้วเนาะประมาณถ้าตาจำมาได้เนาะ
อ๋อครับ
ประมาณ10 กว่าปี
เห็นว่าบ้านหลังนี้ก่อนซื้อมาก็มีคนตายเหรอตา
เออมีเจ้าของเดิมก็ไปหมดอะ
อืม
ที่อยู่
ตายหมดตายหมดเลย
อืมหมดแล้ว
อืมครับ แล้ว ไม่มีคนท้วงเหรอตาว่าเอ้ยไม่ให้เอาบ้านหลังนี้มาทำเนี่ย
มันก็ไม่มีแต่มันก็มีเขาก็บอกมันก็รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเอาอะ
อืมครับ เราเห็นว่าพอสร้างใกล้จะเสร็จ
แล้วเขา
เจ้าของก็ตก
เจ้าของก็มาตบเสียมุมมันน่ะเหลือสองแผ่น
แล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมที่แฟนเขามาเสียชีวิตอะครับตา
อีก2 ปี
แล้วล่าสุดนี้ใครเป็นอะไรอ่ะ
นี่มาอีก2 ปีก็มาหลานตกหลังคาอีก
อืม
จะรื้อถวายวัด
อืมครับเขาท้วงว่าไงตา
เขาบอกว่า เจ้าบ้านไหวหรือเจ้าหลานไหวเขาว่างั้น
อืมครับ ก็เลยตัดสินใจเอาหลาน
อืมเอาหลาน
ก็ให้วัดมารื้อไป
ในวัดมันลือไปเพราะว่าอยู่ในวัดในวัดอยู่กับพระเจ้า
อืม ครับเห็นว่าตาเคยมานอนบ้านหลังนี้แล้วเจออะไรบ้างเนี่ยตา
มันก็ได้ยินแต่เสียงนะแต่ไม่เจอตัวเจออะไรได้ยินเสียงตึงตั้งตึงตั้ง
อืม ครับ เสียงกระโดดหรือว่ายังไงตา
เสียงกระโดดเสียงเดินเสียงอะไร
อืม แล้วตาไม่สงสัยหรอว่าใครมาเดินอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่สงสัยแล้วตาก็รู้ๆอยู่ตาก็เลยไม่สงสัยตาก็นอนของตาอยู่งั้นเรื่อยๆอยากทำอะไรอยากเดินก็เดินไป
อืม อืมแต่เขาไม่ได้ทำร้ายทำอะไรใช่ไหม
ว่าเขามายุ่งกับเรา
มาทำให้แค่ได้ยินเสียงเฉยๆอืม
ทำแค่ได้ยินเสียง บางทีตารำคาญก็เอามันจะเดินอะไรทำไมมันบ่รับบ่นอนอย่างคือตาก็ทำอย่างเงี้ย
อืม ตาก็ตะโกนถามเลย
แล้วเขาก็เงียบไป
อืม ครับ
ตาก็นอนต่อมันก็บ่มีอะไรจนแจ้ง
อืมครับผม
เขาก็ยืนบ่เข้าไปยุ่งกับเรา
ครับแล้วไม่เสียดายเหรอตา
มันเสียดายก็เสียดายครับแต่ไม่รู้จะทำไงเนี่ยเสียดายก็ต้อง
ก็ต้องรักษาชีวิตหลานนะเนาะ
ก็ต้องนั่น